สวัสดีครับ FC ผู้นิยมและศรัทธาในการสะสม พระเครื่อง วัตถุมงคล และเครื่องรางของขลังแบบชาวบ้านชาวบ้าน หรือสะสมแบบบ้านๆแต่สะสมแบบถูกวิธีไม่หลงทาง สะสมแบบไม่ทิ้งภาระไว้ให้แก่ลูกแก่หลานในอนาคตนะครับ เช่นเคยครับ วันนี้ ผมจะมาแนะนำพระดีที่น่าสะสม อีกรุ่นหนึ่ง ที่กำลังเป็นกระแส ปัจจุบัน มีความต้องการเป็นอย่างมาก ของลูกศิษย์ลูกหา ของหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท เป็นพระผงนั่งเมฆรุ่นเลื่อนยศ เป็นพระใหม่ที่น่าจับตามองในอนาคต สามารถเก็บสะสมไว้ได้ ก่อนที่ราคาจะขยับขึ้นตามกาลเวลา นักสะสมท่านไหนมีโอกาสพบเจอ ก็อย่าได้พลาดโอกาสอันดีงามในการเก็บสะสมไว้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ